Toyota CHR เข้ามาใหม่นะเลขไมล์17,337 กิโลนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีมาพร้อม cruise control เกียร์ CVT 7 speed นะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่าดีไซน์ที่โดดเด่นมากนะและด้านท้ายเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาแล้ว โอ้โห ห้องเก็บกว้างมาก สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ ก็วันนี้นะผมมีเจ้าตัว SUV มาอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน นะครับกับตัว CHR นะครับถ้าใครจำ CHR สีน้ำเงิน Black Top ได้คันนั้นนะผมบอกว่า ลูกค้ารับไปแล้วนะลูกค้าซื้อเงินสดรับรถไปแล้วนะครับวันนี้ผมเอา CHR ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินมานะครับอันนี้ไม่ใช่ไฮบริด นะแต่ว่าเป็นตัวรถปี 2019 นะสีขาวมุกนะครับเป็นรุ่น 1.8 นะครับ Entry CVT ปี 19 เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 กิโลแล้วคันนี้เสนอขายอยู่ที่ 605,000 บาท นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะว่า 605,000 บาทของคันนี้กับรถที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย นะครับจะสวยขนาดไหนนะอย่างแรกเลยได้ทะเบียน 3 ตัว นะสังเกตไหมเพราะเป็นตัวเบนซินนะครับกระจังหน้าไอ้ตรงโลโก้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเลนฟ้าไฮบริดละ นะมันเป็นเลนสีดำ นะตัดกับตัวโลโก้เลย นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น gloss high black นะครับแต่ระบบส่องสว่างจะคล้ายๆกันนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ LED แบบ bi-beam ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ อันนี้เป็น LED อันนี้โปรเจคเตอร์ นะครับชุดกันชนก็จะแนบสนิทแบบนี้ นะครับชิดๆเลยนะครับด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนตัวไฮบริด นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะเป็นตัวรองท็อปเครื่องยนต์เบนซินล้วน นะออปชั่นข้างในก็แทบจะไม่แตกต่างกับตัวไฮบริดเลย นะครับกันชนเป็นสีดำนะตัดกับสีดำด้าน นะกันชนเป็นสีขาวมุกขออภัยนะครับตัดกับสีดำด้านแล้วก็ฝังเซ็นเซอร์ด้านหน้ามา 4 จุด ฝังเซ็นเซอร์ด้านหน้ามา 4 จุดมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง นะครับจะมีเหมือนกัน 2 ฝั่ง นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะดูชุดกันชนแนบสนิทเลยนะคันนี้ก็เป็นล้อแม็กลายตัวท็อป นะเป็น two-tone ปัดหน้าเงาดิสเบรก4ล้อ นะคันนี้รัดด้วยยางดันลอปนะครับติดรถตรงรุ่นปี 19 มาเลย นะครับรถไมล์17,000นะ FC รถไมล์17,000นะดูจงดูจานเนี่ยใหม่เอี่ยมกริบนะครับปั๊มเป๊มไปปั๊มเปิม นะครับเงาแวบ นะช่วงล่างน่าจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันชิดกันชน นะอันเนี้ยเดิมโรงงานหมดเลย นะครับแล้วก็มีคิ้วล้อมาให้นะดูตรงนี้ดิชิดมากเลยกันชนหน้ารถไม่มีแปะแน่นอน นะครับ นะสวยๆเลยสีขาวมุกด้วยนะครับกระจกโตโยต้าแท้ นะกระจกโตโยต้าแท้ภาษีเดี๋ยวเราต่อให้ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงปลายแล้วก็ ครอบด้วยโครเมียมตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวมีแค่นี้เองนะมีแค่นี้ นะตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วก็สี ขาวมุก นะครับตัวรถ ทรงคล้ายๆเหมือนรถ crossover นะครับ แต่ว่าพวกแผงประตูอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะมีเป็นโป่งแบบแปะ นะเขาจะรับมาจากล้อ นะครับ เห็นไหมว่าพอมันโค้งตรงล้อมาปุ๊บมันจะรับเข้าประตู แล้วก็รับไปข้างหลัง นะครับ รับต่อไปที่กันชนท้าย นะครับ ตรงนี้มันเป็นงานไฟเบอร์ นะครับเนี่ยมันเป็นงานไฟเบอร์ รับประตูมาก็คือแปะใส่ประตู อันนี้มาจากศูนย์โตโยต้า นะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบาน นะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบาน บานหน้าบานข้างนะครับ บานหลังคนนั่ง นะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดที่เป็นเอกลักษณ์ ของ CHR เลย จริงๆ เหมือน CHR เขาทำรถมา เทียบกับไอตัว HRV นะ เพราะว่ามือเปิดคล้ายกันนะ CHR ก็เปิดตรงนี้ HRV ก็เปิดตรงนี้ นะเหมือนกัน นะครับ คันนี้ก็เป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะครับ ดิส4ล้อ นะล้อแม็กก็เป็น5รูร้อย นะครับ ปัดหน้าเงาดิสเบรกด้านหลังนะดิสเบรกครบหมดเลย นะครับ พอมาถึงด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าสไตล์ตัวประตูเปิดเนี่ย เป็นเหมือนกึ่งแฮชแบ็ก นะถ้าดูดีๆ ประตูเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเหมือนตัว Toyota Prius นะแล้วด้านท้ายของตัว CHR เนี่ยผมบอกเลยว่ากว้างมาก นะห้องเก็บสัมภาระนี่คือแบบสุดๆนะครับด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดเช่นกัน นะมีเซ็นเซอร์มา 4 จุดเช่นกันนะตรงนี้ 1 ตรงนี้ 2นะฝั่งนี้ 3นะตรงกลางมีไฟทับทิม มีหูลากนะฝั่งนี้ 4 นะครับ นะตัวรถสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ป้ายแดงมือเดียว นะครับรถต้องบอกว่าลักษณะตัวรถดีไซน์ค่อนข้างล้ำสมัย นะไฟท้ายตัวนี้เป็นหลอดไส้ปกตินะเป็นหลอด multi-reflector ปกตินะถ้าเป็นไฮบริดเป็น LED นะครับแล้วดูชุดกันชนด้านหลัง นะครับเนียนกริป เนียนกริปนะกระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะครับลักษณะสปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะมือมันล้วงทะลุได้ นะครับ นะสวยๆแบบนี้ นะให้ดู นะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานแล้วก็มี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับกล้องมองหลังกล้องถอยหลังมีให้นะพอเปิดฝาท้ายขึ้นไปเนี่ยลักษณะ นะมองอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมเอียงให้ดู เห็นไหมครับว่าห้องเก็บสัมภาระของคันนี้ มันกว้าง นะครับมันกว้างขึ้น นะเพราะว่าด้วยลักษณะฝาท้ายคือมันไม่ได้ตัดแบบนี้มันจะเป็น slope ไปฝั่งนี้ มันก็ทำให้ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้กว้าง ตรงนี้ก็เป็นแผ่นกันเสียงกันกลิ่นปกติ นะครับแล้วก็เดี๋ยวดู นะตัวนี้ก็จะเป็นที่เติมลมอัจฉริยะนะที่มีพวกสารเคลือบ นะครับให้เรียบร้อย นะครับ โครงสร้างตัวรถ นะครับ เดิม 100% นะครับ ดูนะ เม็ดอาร์คครบ นะครับร่องน้ำทางน้ำนะครับ ดูเม็ดอาร์ค ชัดเจนหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ รอยต่อหลังคา นะครับ เดิมสนิทแบบนี้ นะครับ ฝาท้ายเม็ดอาร์คครบชัดเจน นะครับ หัวน็อต นะครับเห็นไหมครับว่าไม่มีขยับเลยนะพวกรอยต่อโครงหลังคาต่างๆนะครับคันนี้ราคา 605,000 บาทนะครับถ้าใครอยากได้รถ Toyota CHR ที่เป็นน้ำมันล้วน นะก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับดูนะเนี่ย เดิมหมด นะเดิมทุกจุดคันนี้ผมบอกเลยรถสวยมาก นะครับคือผมชอบดีไซน์ฝาท้ายเขามากเลยเนี่ยพอมันเปิดขึ้นแล้วมันกว้างแล้วพอมันปิด แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยมันทำให้แบบ รู้สึกว่าเหมือนรถมีอะไรสักอย่าง นะครับ ตัวเบาะด้านในนะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าเป็นตัวไฮบริดเบาะจะเป็นเบาะหนัง นะครับ เริ่มจากแผงประตูนะเขาก็จะมี detail เล็กๆตรงนี้ ให้รถดูแบบร่วมสมัยล้ำสมัย แล้วกระจกนะครับทั้งคันเลยนะ ไฟฟ้า 4 ประตู แล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะ เป็นไฟฟ้าแบบออโต้ นะครับเป็นไฟฟ้าแบบออโต้แบบนี้ นะครับโครงสร้างนะไม่ต้องพูดถึงตรวจสอบได้เลย นะครับโครงสร้างตัวรถเป็นไงครับ นะรอยครีบยังอยู่เลยนะเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ สวยเนียนกริบ นะสีนอกสีในเหมือนกันหมดนะดูนะ นะครับเห็นไหมครับ สีนอกสีใน เนี่ยสีนี้สีนี้สีนี้คือกันหมด นะอันนี้คือสีแท้เดิมโรงงาน นะครับ นะนี่ ถ้าใครสนใจตัว Toyota CHR แล้วก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลย นะครับ 062-640-7776 นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ต้องบอกว่า น่าใช้งานนะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สามารถพับลงได้นะครับ ตัวเบาะ CHR พับลงมาได้ นะครับ พอมาถึงด้านหน้า นะครับ คอนโซลเขาก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ CHR นะดีไซน์ค่อนข้างหรูเลยนะมีจอเป็น iTouch ขึ้นมานะว่าแต่จอเป็นจอ Toyota แท้ นะครับสวยๆแผงประตูด้านหน้าก็จะมีตรงนี้เหมือนกัน เป็นลวดลายแบบนี้ นะดูแล้วก็จะงงๆหลงๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาเติมด้วยข้างล่างอีกหนึ่งชิ้น นะครับ กระจกก็เป็นออโต้ นะครับกระจกบานเล็กบานใหญ่เป็นโตโยต้าหมดนะครับแล้วคอนโซลด้านหน้าดูนะ สวยมาก นะสวยมากนะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะ แล้วก็บุนิ่มมาด้วย รับชิ้นนี้ บุนิ่ม นะตรงนี้พลาสติกแข็งปกติ อันนี้บุนิ่มมานะครับ ระบบแอร์นะครับถึงเป็นตัวเบนซินก็แอร์เป็น dual zone แล้ว แอร์เป็น dual zone นะครับ เปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็ ปรับแบบขั้นเปียโน นะครับ หน้าจอก็เป็นจอ Toyota แท้ นะเป็นจอที่ pop up ได้นั่นเองนะครับ ที่เปิดมันสวิงจอออกมานะครับ คอนโซลตรงกลางตรงนี้ ถ้าเป็นตัวไฮบริดตรงนี้จะเป็นสีดำ gloss high black แบบดำเงา ทั้งหมดนี่เลยนะ แต่ตัวนี้เป็นดำด้าน เป็นดำด้านนะครับ มี auto brake hold ให้เหมือนกัน traction control มีให้ เบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติก็คือเข้า P ปุ๊บเบรกมือไฟฟ้าล็อกเองเลยนะ เราไม่ต้องไปคอยกด นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ PRND นะครับ แล้วก็มีเกียร์ manual ก็คือโยกมาเกียร์ D เสร็จดึงเข้าหาตัวแล้วก็ปรับ change ขึ้น change ลง นะครับที่เท้าแขน นะครับ ก็มี ตัว power outlet ให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารถสมบูรณ์นะครับ หลังโครงหลังคาต่างๆ เป็นสีดำหมดเลย นะครับ ถือว่าสวยมากนะ 605,000 บาทนะครับ กับเจ้าตัว Toyota CHR ปี 2019 ครับเลขไมล์17,000พวงมาลัยเป็น multifunction แต่ว่าไม่มี cruise control นะมี cruise control มาให้ขออภัยครับ มี cruise control มาให้ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ นะไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ แต่ว่าที่ปัดน้ำฝนไม่ใช่เป็นออโต้นะครับ แล้วเลขไมล์ก็อยู่ที่ 17,337 กิโล นะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน นะครับ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียว นะถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็รีบโทรเข้ามานะมีส่วนลดให้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาคุยกันได้ นะครับห้องเครื่องจริงๆ เป็นเครื่องยนต์ตัว VVTi นะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว Toyota Altis 1.8 นะเป็น 4 สูบเรียงนะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo VVTi นะครับ ผมไม่ดูโครงสร้าง นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะคมสัน Toyota ชัดเจน นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ ดูนะตัวนอกตัวใน นะครับ เนียนกริบ นะครับเป็นอาร์คชัดเจน ครับมาถึงเบ้าหัวโช้คนะครับเห็นเม็ดอาร์คแล้วก็รอยต่อตรงแก้มนะครับ ไม่มีแกะ นะครับไม่มีแกะ นะคันนี้ผมบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิมนะครับรถสวยๆแบบนี้นะเครื่องยนต์เป็น 4 สูบเรียง 1,800 ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Corolla Altis ทำงานควบคู่กับเกียร์ CVT 7 Speed นะครับดูโครงสร้างตัวรถซะก่อน นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ 605,000 บาทเป็นของคุณนะครับ นะถ้าใครสนใจนะอยากได้รถสวยๆแบบนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับแผ่นเลเบลติดอยู่ครบ นะครับผมไม่ได้ค้ำฝากระโปรงไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยลงละ นะเป็นอาร์ครบนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับคันนี้ราคา 605,000 บาท ไมล์ 17,000 ปี 2019 นะครับถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ